ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ชีวิตคือการออกเดินทาง วันนี้เราจะเดินทางชมนกชมวิวนะคะ ไม่ได้ไปไหนหรอกไปซื้อของมาขายนั่นเอง <laughs> ทุกคนคิดว่าเบลจะไปไหนเบลไม่ได้ไปไหนเลย ทุกคนอยู่แต่บ้านอย่างเดียว แล้วก็ ทำงานทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ทางเก่าทางเดิมเส้นทางเดิม แต่ตอนนี้อบต.เพิ่นมาเฮ็ดทางให้ใหม่แล้วเด้ทุกคนค่ะ แล้วถนนหนทางก็แบบอุ้ยย่องเลยดีเลิศประเสริฐศรีมันค่อนข้างที่แบบว่าขับรถชิลสบายเลยซาเล้งเบลก็คือแบบว่าปิวเวินเวินเลยทุกคนขาขี่ลื่นปื้นลื่นปื้นเลย ถนนหนทางดีมากเพิ่นมาเฮ็ดทางเข้าบ้านให้กันเลิศไม่ต้องมีแบบว่าทางเข้าบ้านไม่ได้เป็นหลุมอุกกาบาตเหมือนเดินทางไปดวงจันทร์แล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเฮาสิไปดาวเนปจูนแล้วเด้ทุกคนขาหมู่บ้านเบลก็เลิศกันอย่างพัฒนาพัฒใจไปแล้ว <laughs> วันนี้เบลออกไปซื้อของที่นาวังนะคะ ทุกคนค่ะออกจากบ้านก็ไปอีกเส้นทางหนึ่งเลยไปที่นาวัง ทุกคนทางผ่านมันก็จะมีภูเขา มีต้นไม้อะไรมีสวนเยอะแยะมากมายเนาะทุกคนก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ไปซื้อของมาแล้วเบลก็ขับมาอีกถนนใหญ่เลยขับมาถนนใหญ่ขับไปนู่นเลยไปถึง ไปรษณีย์ทุกคนค่ะ มาถึงตลาดกกค้อประมาณเที่ยงพอดี ก็กลัวว่าลูกจะหิวข้าวก็เลยพาเด็กหน่อย มาแวะกินข้าวที่ร้านข้าวแกงก่อน ทุกคนร้านข้าวแกงตรงเนี้ยอร่อยดีนะทุกคน ข้าวหนึ่งอย่างกับสองอย่างประมาณ 50 บาทประมาณนี้พี่อดินเขาก็มาชี้เลยหมูทอดได้คนละจานละจาน มีน้ำซุปให้พร้อมมีน้ำกะปิกะปิให้น้ำมีผักให้ด้วยนะแล้วแต่ชอบเบลก็กินได้บ่ปานใดดอกทุกคนค่ะก็กินไปเป็นเพื่อนลูกเนาะวันนี้กิน ลาบอะไรลาบหมูแล้วก็มี ผ้าแตงใส่หมูคนอีหยังมากินลาบ <laughs> แต่ไม่เคยได้ลาบอะไรกับเขาสักทีเลย ไม่รู้ทำไมนะ แต่ใจเราน่ะ มันต้องลงมือทำมันถึงจะได้เป็นอย่างหวังที่เราอยากต้องการ ถ้าเรานอนนิ่งเป็นผักอย่างนั้น มันก็จะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเราอะลงมือทำมันจะสำเร็จแน่นอน นี่คือคติประจำใจในชีวิตเรานะตอนนี้ ลงมือทำคือคำตอบเพื่อแหละ <laughs> ชีวิตนี้มีแต่คำคมบ้าๆบอๆไปวันๆงั้นแหละทุกคนค่ะ กินข้าวเสร็จเบลก็แวะไปซื้อมะขามดอง มีทั้งมะขามดองมะขามหวานกวนนะคะ วันนี้ที่เราเอาไปส่งเนาะก็เตรียมของไว้เยอะมาก แล้วก็ขนของไปส่งที่ไปรษณีย์ให้ทุกคนนะคะเด็กๆก็ enjoy แฮงกับการกินอาหารการกินข้าวนอกบ้านนานๆที
ถ้าเขาบอกนี่เอียงทางง่ายๆเลยเนี่ยซุ่มจอบจับผิด
ได้
ไปส่งของกลับมาแล้วเบลก็แวะไปที่ตลาด แล้วก็ก่อนที่ไปตลาดเบลไปโรงเรียนพี่อดินก่อนนะทุกคน เพราะว่าเขาเริ่มจะเปิดเรียนกันแล้ววันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ อาดินกับอานาก็จะเปิดโรงเรียนแล้วเบลก็จะเข้าไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะซื้อชุดซื้ออะไรใหม่ก็ ไปซื้อที่โรงเรียนได้เลย แต่ของเบลเบลลองดูแล้วไม่ต้องซื้ออะไรแล้วกางเกงก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้ามันยังใส่บ่ได้ก็สิซื้อให้ใหม่อยู่ทุกคนค่ะ ก็เลยไปที่โรงเรียนมาแล้วก็ไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเด้ทุกคน แล้วก็กลับออกมาเบลก็เลยมาซื้อหนังหมูเพื่อที่จะเอาไปทำแคบหมูประมาณ 10 โลนะคะ อยู่ที่เดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำในตลาดนั่นเองทุกคนค่ะ ร้านนี้เบลไปซื้อประจำหมูดีหมูสดของแท้แซ่บอร่อยสดใหม่ไม่มีกลิ่นหืดแน่นอนค่ะ ได้ก็เลยได้ซี่โครงหมูมาด้วยทุกคน เพราะนัดกันกับป้ากับพี่เตยไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่าเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยวเบลก็เลยว่าเบลจะลองทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นที่เบลบอกให้ทุกคนฟังว่าเบลอยากขายก๋วยเตี๋ยวเพราะมันเป็นเมนูที่แบบใครๆก็นึกอยากกินอยู่ตลอดเวลาเป็นแบบว่าเป็นแบบมันไม่ตกตลาดเลยอะทุกคนก๋วยเตี๋ยวใครก็นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวเบลเองก็นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแต่เบลเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะไรที่มันเป็นตุ๋นๆน่ะทุกคนแต่เป็นเนื้อสดๆก็กินได้แหละแต่บางทีมันก็ไม่ค่อยชอบแต่เบลชอบอะไรที่มันตุ๋นๆมากอย่างเงี้ยก็เลยชอบซี่โครงหมูเอามาตุ๋นเวลาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวเบลว่ามันอร่อยดีนะคะก็เลยไปซื้อหมูมาทุกคนค่ะไปซื้อหมูมา ได้ซี่โครงแล้วก็ กระดูกหมูที่เขาเอาไปต้มน้ำซุปนะคะแล้วก็ไปซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวมานิดๆหน่อยๆวันนี้เบลจะลงมือทำเองเลยให้ทุกคนในบ้านชิมว่าเราทำออกมาแล้วอ่ะ มันเป็นยังไงมันอร่อยไหมติชมกันได้อะไรอย่างนี้นะทุกคน เบลก็ไปพูดคุยกับพี่เตยแล้วแหละว่าทำแบบนี้แบบนี้แต่ถ้าให้พี่เตยชิมอันบางสิ่งบางอย่างแกจะพูดเลยว่าต้องปรับอันนี้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยเบลก็จะให้คนที่บ้านนี่แหละเป็นคนชิมลำดับต่อไปก็คงจะเป็นเพื่อนนะมาชิมด้วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเบลคิดว่าอันเนี้ยมันก็เลิศอยู่นะเพราะตอนที่อยู่อิหร่านนะเบลก็ทำให้พวกพี่เอให้เพื่อนนะกินทุกคนก็แบบว่า อร่อยมากแบบเลิศนะเบลก็ผ่านนะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเบลว่ามันก็ได้อยู่เด้แต่เวลาที่เราทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันต้องเล่นใหญ่ทุกคนเครื่องมันต้องครบเครื่องมันต้องแน่นถ้ามันไม่แน่นมันไม่ครบอ่ะมันจะบ่แซ่บเลยเด้ก๋วยเตี๋ยวมันจะเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างอ่ะก๋วยเตี๋ยวมันต้องเล่นใหญ่ทุกคนวันนี้ลงทุนไปแค่เท่าไหร่เอง หมูที่เบลซื้อมาไปซื้อซี่โครงกระดูกหมูที่เอาไปต้มซุปเนาะที่จะแพงๆหน่อยก็จะมีแค่ซี่โครงหมูเพราะว่ามันโลละ ซี่โครงหมูสไลด์อะโลละประมาณ 35 หรือเท่าไหร่นี่แหละเบลจำไม่ได้นะคะ นั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็ซุปกระดูกอะมันก็เท่าไหร่เอง 47 บาท เท่าไหร่นี่แหละ นั่นแหละ ประมาณนั้น เส้นเบลซื้อเส้นมาก็จะมีเส้นเล็ก แล้วก็หมี่เหลืองนะคะ มาม่าซื้อมานะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะเบลจะใส่พวกน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวที่มันสำเร็จรูป อันนี้ใส่เข้าไปด้วย แล้วก็ปรุงรสง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาเหมือนที่เรากินนะคะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยอีหยังก็ว่ากันไปนะ เฮาก็ใส่เข้าไป วันนี้เบลจะเจียวกระเทียมเจียวเอง แล้วก็จะเอาพริกป่นน่ะมาผัดเองนะคะ คือจะเฮ็ดเองทุกอย่าง แล้วเบลก็ซื้อลูกชิ้นมาด้วย เป็นลูกชิ้นหมูห่อเล็ก 35 บาท ทุกคนค่ะ 30 บาท หา 35 บาท ห่อน้อย ก็กินได้เบิดครัวละ บ้านพี่เตยก็ประมาณห้าคน บ้านเบลสามคนเป็นแปด ทุกคนค่ะ แต่ถ้าญาติพี่น้องมาเนี่ย อุ๊ย แต่ถ้าเราทำอ่ะ เบลคิดว่าเงิน 1,000 อ่ะ เงิน 1,000 กว่าบาท ลงทุนไปซะ อ่ะ พวกอะไรอะ มันอาจแรกๆ อาจลงทุนอ่ะ มันอาจจะเยอะหน่อยแบบหม้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จานอะไรแบบนี้เนาะ แต่เบลอะเล็งไว้แล้ว เบลไม่เอาหม้อใหญ่ทุกคน เบลสิขายเฉพาะหม้อน้อย เพราะเบลจะขายสามอย่าง พวกของทอดอะเบลจะตัดออกทุกคน สงสารลูก จริงๆ นะ โคตรสงสารลูกเลย เวลาที่แบบว่าเขาเห็นแล้วเขาอยากกิน กินของทอดหลายมันก็บ่ดีเนาะ ถามว่าขายได้ไหม ก็ขายได้นะทุกคน มันขายได้อีหลีเด้ของทอดนะ แต่ก็สงสารลูกเราด้วย แต่เบลที่เบลจะขาย เบลก็จะขายลูกชิ้น แล้วก็จะมียำเนาะ มันก็ได้ตายตัวอยู่แล้ว แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวที่เบลจะเพิ่มเข้ามา ส่วนขนมพวกของทอดเบลจะตัดออก เบลจะบ่ขายนะคะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเปลืองแก๊สด้วยทุกคน ของทอด เพราะเราไม่ได้ขายที่ตลาดใหญ่ ที่ตลาดก็คือตั้งแก๊สอันใหญ่ แล้วตั้งหม้อทอดใหญ่ก็ทอดวาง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  คนก็มาซื้อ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  คือปริมาณที่เอามามันก็หมดไป แต่ของเราอ่ะจำนวนคนในหมู่บ้านมันไม่เยอะทุกคน มันก็เลยค่อนข้างที่จะเปลืองแก๊ส เบลก็เลยว่าเบลจะตัดออกด้วย แล้วก็ดีต่อสุขภาพลูกเราด้วย ขนมเบลก็สิบ่เอามาขาย เพราะว่าอันนาน่ะกินเยอะเกินแล้วไม่กินข้าว ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่านะทุกคน เฮ็ดไปเฮ็ดมาเนี่ยเบลยืนทำตั้งแต่ 4 โมงเย็นเนาะ เดี๋ยวกินเป็นข้าวแลง เบลใช้หม้อที่ว่าพี่ FC ส่งมาให้ตั้งนานแล้ว มันเป็นหม้ออบแรง หม้อแรงดัน หม้ออัดแรงดันนะคะ เอามาตุ๋นเนี่ยชั่วโมงเดียว เบลตั้งนาฬิกาไว้ประมาณชั่วโมง 20 นาที หมูเปื่อยมากทุกคน แล้วน้ำซุปแบบ เบลว่าแค่นี้แหละ รสนี้คือโอเคเลย หม้อก๋วยเตี๋ยวที่เบลจะซื้อมาเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ใหญ่ เบลสิบ่ลงทุนหลาย ซื้อแค่ถ้วย แล้วก็พวกถ้วยพวกจานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็จะมีพวกหม้อ เบลเล็งไว้แล้วแหละ ไม่เอาอันใหญ่มาก เฮาก็สิขายในปริมาณที่พอดี ขายส่ำนี้คือเบิดเท่านี้ เฮาก็คือปิดจบเลยนะคะ เฮาคือปิดจบเลย เราไม่รีบทุกคนค่ะ เฮาเอาแค่นั้นก็พอนะ ก็ไปเรื่อยๆแหละ ถ้ามันดีมันเลิศอะไรอย่างเงี้ย เฮาก็ค่อยว่ากันไป ทุกคนปรับเปลี่ยนสลับปรับเปลี่ยนกันได้ ถ้าอันไหนมันไม่เหมาะกับชีวิตเรา หรืออันไหนมันทำไปแล้วมันรู้สึกว่าสุ่มเสี่ยงในต้นทุนมากเกินไป เราเลือกที่จะตัดออกได้นะทุกคน แล้วเปลืองแก๊สเปลืองอะไรเงี้ย มันไม่คุ้มค่ากับเรา แล้วเฮาก็บ่เอา แต่ลูกชิ้นน่ะมันตายตัวอยู่แล้วแหละทุกคน แต่ของทอดอ่ะ มันจะมีแค่เด็กๆเท่านั้น ถ้าเทศกาลเนี่ยเบลว่าได้ เทศกาลคนก็ซื้ออยู่ เพราะบางคนพ่อแม่บางคนมาจากกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม กะลูกอยากกินอ่ะได้เนาะ แบบมาใส่เทศกาลเบลก็ว่ามันก็น่าจะเลิศอยู่ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าวันธรรมดาเบลบ่อยากอันนี้ปานใด มันเปลืองแก๊สแฮงเลยของทอด แล้วมีคนซื้อบ้าง แรกๆก็มีเยอะ ต่อไปก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะเด็กๆเขากินเยอะมันก็บ่ดีอีกละเนาะ มันก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เราได้เจอมา แล้วก็เอามาคิดคำนวณปรับเปลี่ยนในการใช้ชีวิตเด้ ไม่มีผิดมีถูกนะทุกคน การลงมือทำอะไม่มีผิดมีถูก เราทำได้หมด ถ้าอันไหนไม่เหมาะสมเราตัดออก อันไหนเหมาะสมเราก็ทำต่อ อันไหนเฮาพอใจเฮาก็เฮ็ดไปต่อ ชีวิตไม่มีอะไรมากมาย ชีวิตมีส่ำนี้ทุกคนค่ะ อยู่ไปรอวันจากไปแค่นั้นเอง ตื่นขึ้นมาก็สู้ใหม่ ใครไม่สู้ก็นั่งพักก่อน พักเหนื่อย หายเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เบลคือกันทุกคนค่ะ บางทีก็มีแบบช่วงอารมณ์ชีวิต แล้วก็เราก็คิดหาอาชีพดำรงชีพของเราให้มันอยู่รอดเนาะ เพราะว่าวันหนึ่งลูกเติบโตไปเขาก็ไปในทางข้างหน้า เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ บ่อยากเป็นภาระไผ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วง เฮาก็สิเอาชีวิตเฮาให้มันเป็นหลักเป็นกลาง มีเงินเลี้ยงลูก มีเงินในการใช้ชีวิต แล้วก็มีอาชีพที่มันยั่งยืนทุกคนค่ะ นี่ล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ค่ำแล้ว พี่เตยยังไปรับหลานยังไม่กลับมาเลย ก่อนที่เบลเฮ็ดหมูตุ๋นแล้ว แล้วฝนตกลงมาอย่างคักเลยทุกคน ตกลงมาแบบแรงมาก ตกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย แบบเทลงมามากๆเลย แล้วพี่เตยยังไม่มา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6 โมงแลงแล้ว เริ่มหิวกันแล้ว หลานก็มาแล้ว ป้ายังไม่มา ป้ารอพี่เตยเนาะ อดินกับอานาก็หิวแล้ว ก็เลยจัดมาม่าให้หลาน หลานเบล หลานชายคนเล็กอะ นั่นแหละ เขาอยากกินหมี่เหลือง พี่อดินกับอานาเขากินมาม่านะคะ เฮาก็น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวตุ๋นๆของเฮานี่ใส่เข้าไป อุ้ย อยากจะบอกเลย ตอนที่กินอยู่ในครอบครัวบ่ได้ถ่าย เพราะว่ากินไม่พร้อมกันทุกคน เบลก็กินไปก่อนกับหลานชายคนโตก็กินไปแล้ว เบลกินเส้นเล็กนะคะ มื้อนี้เป็นกะละมังเลยนะคะ ขออนุญาตชีทเดย์ทุกวันนั่นแหละ <laughs> ชีทเดย์ทุกวัน ไม่ได้กินพร้อมกันก็เลยไม่ได้ถ่าย แต่สังเกตดูเลย หลานคนเล็กเบลอะ ถ้าอันไหนอร่อยนะ นางจะกินหมดถ้วยเลยทุกคน แต่อันใดยามใดที่เบลเฮ็ดบ่แซ่บ นางจะไม่กินหมดทุกคน ดูได้ง่ายๆเลย อันนี้ไม่ได้ยอตัวเองนะ แต่รู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเป็น เบลก็เฮ็ดแซ่บอยู่ เว้าถึงว่าน่ะนะ คนในครอบครัวก็กินหมด หลานคนโตเบลก็บอกว่าอร่อย อร่อย อร่อย ทุกคนมาก็อร่อย พี่เตยนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าว ไม่ค่อยกินอันนี้สักเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าระบบย่อยมันอันนี้เนาะ สงสัยแบบมันอร่อย แล้วทำมาแบบเต็มถ้วยพูนๆ เลย กินเบิดเสย ทุกคนค่ะ กินหมดเฉยเลย แล้วเบลก็เลยถามพี่ว่าอร่อยไหม พี่เตยบอกว่าเปิดร้านเลย เปิดร้านเลย มันเลิศเพิ่นแหละ <laughs> ไม่ได้ยอตัวเองนะทุกคน อันนี้มีคนชมจริงๆ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเด้อ ผู้ใดมาเที่ยวหนองบัวลำภู อำเภอนากลางนะจ๊ะ จังหวัดหนองบัวลำภูนะ เข้ามาบ้านเบลได้เลย เดี๋ยวปักโลเคชั่นไว้ให้ <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะเด้อ ผักวันนี้เราก็จัดเต็ม มีทั้งถั่วงอก แล้วก็ผักบุ้งนะคะ มีคะน้าพร้อมนิดหน่อยทุกคน เบลมาฝานใส่กัน แล้วก็กินคู่กับสลัดเนาะ เฮาก็สิได้ลงมือปลูกผักทุกคน เบลก็จะปลูกผักไว้ จะตั้งร้านให้มันทันกับปีใหม่เนาะ เบลเองก็ออเดอร์ก็เริ่มเบาบางลงแล้ว หญ้าเยอะอะไรเงี้ย เบลก็ค่อยๆ เคลียร์ออกแล้ว จะปรับบ้านเราให้มันสวยก่อน ปลูกผักให้มันงามๆ ต้อนรับปีใหม่ทุกคนค่ะ หน้าร้านเรามีอยู่แล้วแหละ แบบเปิดวันหนึ่งสองวันก็ได้ขายแล้วนะคะ แล้วสูตรอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรตายตัว เฮาก็เฮ็ดไปตามรสชาติที่เรากิน คนมากินอาจจะกินเหมือนเราก็ได้นะคะ เบลคิดว่ามันก็น่าจะดีนั่นแหละทุกคน ชีวิตบ่มีอิหยังได้มาง่ายๆ ต้องลงมือทำ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ หาค่าผ่านทางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ดีเองนะคะ เฮาบ่รีบร้อน เฮาบ่ขวักไขว่ในสิ่งอื่นให้มันยากง่ายต่อชีวิตทุกคน เบลอะ ถ้าไม่มีหนี้หรือไม่มีอะไรแล้ว เบลก็ใช้ชีวิตชิลๆ แล้วทุกคน บ่อยากมี บ่อยากหยังแล้วทุกคนค่ะ ขี่ซาเล้งแต๊ดแต๊ดแต๊ดไปตลาดนี่ เบลก็มีความสุขแล้วทุกคน หลานเบลก็หิวแล้วนะคะ มายืนรอแล้ว คันบ่หิวเพิ่นบ่มายืนรอเด้ทุกคนค่ะ หลานคนโตอยู่ ม.4 แล้วเด้ นี่แหละอนาคตสัตวแพทย์นะคะ ตรงนี้ไปเรียนสัตวแพทย์ ภาษาอังกฤษก็เลิศอยู่นะ แต่ว่าค่าเทอมนี่ติมันสิเลิศบ่ <laughs> เพราะทุกวันนี้เด็กเรียนแบบแพงมากทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก สู้ไปอยู่ไปเนาะ อยากเป็นอะไรก็เป็นตามที่ใจต้องการเนาะ หลานคนโตก็จะไปเป็น มีอาชีพก่อนเพื่อน แล้วลูกๆ หลานๆ ที่อยู่ในบ้านก็จะตามรอยกันไปเรื่อยๆ นะคะ เบลอะ เบลเคยชอบอยากให้พี่อดินเป็นทหาร อยากให้พี่อดินเป็นคุณหมอทหารทุกคน อยาก แต่วันที่เบลอะพาพี่อดินไปปลูกดอกทานตะวันจำได้ไหม แล้วมันมีหญ้าเยอะๆ ใช่ไหมทุกคน ปลูกดอกทานตะวันเสร็จแล้วอะ อดินอะเป็นแบบผื่นขึ้น ตาบวม ขาบวม มือบวม เหมือนลมพิษอะ นั่นแหละ เป็นแบบนั้นเลย เบลก็เลยแบบเลิกหวังแล้วแหละ ว่าถ้าสมมุติว่าลูกอยากจะไปเป็นอย่างอื่นที่มันไม่ต้องเข้าป่า ที่มันไม่ต้องใช้ความอดทนมากมายนะ <laughs> เบลกลัวลูกเบลตุยทุกคนค่ะ นางบวม บวมไปหมดเลย แล้วปลูกดอกทานตะวันเสร็จเรียบร้อยช่วยเบลทำใช่ไหม แล้วไปแม่หนูเหนื่อยแล้วหนูไปนั่งพักแป๊บนึงได้ไหมอ่ะเบลก็เลยว่าไปนั่งพักเลย พอทีเนี้ยหันกลับมาอีกทีลูกตาบวมแล้วอ่ะทุกคนตาบวมมือบวมเป็นอย่างนี้เลย แล้วอดินอ่ะกินอันนั้นไม่ได้ มันจะเป็นเหมือนถั่วลันเตาที่มันอบแห้งอ่ะทุกคนกินไม่ได้เลย กินแล้วขาบวมปากบวมเลยอดินแพ้มากๆอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เท่าไหร่แต่อันเนี้ยแพ้สุดๆเลย แล้วทีเนี้ยพอลูกบวมขาบวมใช่ไหมเบลก็เลยให้ลูกไปอาบน้ำจับพี่อดินอาบน้ำใส่แชมพูอาบน้ำเบลก็เลยเอายาแก้แพ้ที่เบลได้มาจากคลินิกให้ลูกกินช้อนหนึ่งทุกคนก็พักแป๊บหนึ่งเนาะพอกินยาไปแป๊บหนึ่งอ่ะผื่นมันก็เริ่มยุบลง แสดงว่าอดินเนี่ยแพ้พวกหญ้าแพ้พวกอะไร ตอนเด็กๆเบลก็เป็น แต่เบลก็ไปทุ่งนากับตากับยาย คุณตาเบลเนี่ยซื้อคาลาไมน์อ่ะยกโหลมาเลยนะ เอาไว้ให้เบลโดยเฉพาะ เพราะว่าเบลเป็นคนที่แบบว่าคันแล้วนอนไม่ได้ต้องทาคาลาไมน์แบบโปะแป้งพร้อมทอดอ่ะทุกคนนั่นแหละโปะคาลาไมน์ พร้อมทอดเลยแล้วค่อยถึงจะนอนได้ไม่งั้นมันจะคัน เพราะเบลต้องไปหักข้าวโพดแต่ก่อนตาปลูกข้าวโพดที่ว่าเขาเอาไปขายแล้วเป็นอาหารของสัตว์ไอ้สีเหลืองๆอ่ะทุกคนนั่นแหละพอมันแก่มาเราก็ต้องไปเก็บข้าวโพดใส่กระสอบ แล้วก็แบกมาไว้ ไม่ต้องแบกหรอกลุงเบลอ่ะแกเอารถไถ แล้วก็ทำไปทำไปให้มันเป็นกระสอบ แล้วแดดร้อนมาก ขนาดว่าใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาวรองเท้าบูท ถุงมือห่อหน้าห่อตาน่ะ ไม่พ้นกับคำว่าคันทุกคนคันตอนที่ไปทำน่ะไม่คัน ตอนเลิกทำแล้วอ่ะตอนจะนอนอ่ะเบลเป็นทุกครั้งประจำเป็นอย่างนี้จนแบบตาไม่อยู่อ่ะคุณตาเสียไปอ่ะพอไม่ได้ทำไร่ทำสวนแล้วอ่ะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเบลยังไปอยู่กับยุงกับหญ้าน่ะเบลก็คันเหมือนเดิมนะขาเบลยังเป็นแบบคันๆขนาดกลับมายังคันเลยทุกคนเบลเป็นคนแพ้แบบนี้ ไม่แน่ใจว่าภูมิแพ้มันมาจากนมแม่ไหมเห็นในโฆษณาเขาพูดนะ พวกเกี่ยวกับนมแม่อะไรอย่างเงี้ยภูมิแพ้ที่เกิดจากนมแม่ แต่น้องนาน่ะไม่เป็นกินนมแม่เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พี่อดินน่ะจะเป็นเหมือนเบลเลยเหมือนเป็นเหมือนกันเยอะมาก เบลรู้สึกว่าโอ้ภูมิแพ้มันมาจากนมแน่ๆเลยเพราะพี่อดินกินนมบ่มันเกือบปี2 ปีครึ่งนู่นน่ะกินนมแม่อย่างเดียวเอะอะเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะเลี้ยงลูกอย่างเดียวเป็นแม่พันธุ์อย่างเดียวทุกคนค่ะ เขาก็บ่พาไปไสดอกเขาก็ให้อยู่แต่ในห้องแม่นบ่อยู่แต่ในห้องอย่างเดียวก็กินนมแม่อย่างเดียวอ่ะบ่เฮ็ดหยังก็เอะอะกินนมกินนมเอ้าจะสิไปไสแล้วมันก็วนอยู่ในมุมเหลี่ยมๆสี่ทิศอยู่ตรงนั้นเนาะไม่ได้ไปไหนสักทีแล้วก็เลี้ยงลูกไปเป็นแม่พันธุ์ไปอดินกินนมเบลอะตั้ง2 ปีครึ่งเลยทุกคนแต่เบลก็ระวังเอาเวลาที่เบลเข้าสวนเข้าอะไรเบลเห็นเบลใส่รองเท้าบูทใส่กางเกงขายาวเสื้อแขนยาวอย่างเงี้ยเบลจะไม่ปล่อยให้ตัวเองไปโดนคันๆมากเพราะยิ่งถ้าเกาขามากๆขามันลายทุกคนขามันจะไม่สวย <laughs> มันเป็นรอยมันเป็นแผลอย่างเงี้ยเบลก็สงสารอดินอยู่ทุกคนมันน่าจะเป็นกับกรรมพันธุ์เบลอะมั้งเพราะเบลก็เป็นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้ แพ้พวกผื่นคันหยังเนี่ย พอโตมาอีกหน่อยก็เจอฝุ่นเจออะไรก็ภูมิแพ้กำเริบขึ้นตอกขึ้นตาอิหยังก็ว่ากันไป อนาคต 40 50 ไม่รู้จะเป็นโรคอะไรนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเป็น ให้เบลแข็งแรงก่อน บอกเลย โรคภัยไข้เจ็บ สต็อป หยุดอยู่ตรงนั้น อย่าฟ้าวมา <laughs> อย่าเพิ่งมา ให้ลูกเบลจักแบบเรียนจบ เขาแบบไปมีการมีงานเฮ็ด แบบมีอาชีพที่แบบยืนได้ก่อนนะ สิมาแบบโรคภัยไข้เจ็บ จะมะเร็งอะไรเข้ามาเลย บ่ย้านเลยรุ่นนี้ ไม่เคยกลัว มันก็มาดิครับ <laughs> อันนี้เริ่มบ้าแล้ว <laughs> คุยกับโรคภัยไข้เจ็บเนาะ คนเราเนาะทุกคนไม่อยากเจ็บหรอกนะ ตอนนี้อยากมีแรงที่แบบทำให้แบบไปเรื่อยๆก่อนนะคะ มันจะเป็นจั่งใดก็ให้มันเป็นเถาะทุกคนค่ะ เพราะชีวิตนี้ก็เบิดอาลัยตายอยากคักแน่แล้ว ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะในอนาคต เพราะสิ่งที่ผ่านมาที่มองไปข้างหลัง สิ่งที่ผ่านมาก็คือสาหัสสากรรจ์มาก แต่ว่ายืนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้วนะทุกคน ไม่ตุยก็บุญแล้วนะ <laughs> ยังพูดกับเพื่อนอยู่เลยว่า เพื่อนบอกเพื่อนเขาติดตามเบลมาตั้งแต่อยู่ที่นู่นเนาะ เขาก็แบบมาหาอย่างเงี้ย มาได้ยังไง มาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เบลบอกเลย ถ้าเบลมาไม่ได้ก็คือตุยแหละ พูดตรงๆเลย เพราะมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นอ่ะ มันก็หมดอาลัยตายอยากแล้วอ่ะ นั่นแหละ พอมายืนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญแล้วนะทุกคน ก็เป็นยังบุญอยู่ เป็นแบบยังมีบุญมีวาสนาที่จะได้กลับมาบ้านอยู่ พอเหยียบดินที่บ้านน่ะ คุณเอ้ย ขาอ่อน เพราะอยากก้มกราบอันพื้นดินพุ้นละ แต่คนบาปอย่างเราอะไม่ตุยง่ายๆหรอกทุกคนค่ะ เฮาต้องอยู่ชดใช้กรรมต่อไปนะคะ เฮายังมีเวรมีกรรมอีกหลายที่เฮาจะต้องชดใช้ แต่เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ สิเจออุปสรรคอิหยังก็แล้วแต่ พร้อมลุยพร้อมสู้ ไม่หวั่นแม้หวั่นมามาก ไปเลย <laughs> มาเด้อจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวบัดที่นี่แล้วแล้วเด้ เบลใส่เป็นกะละมังเลยทุกคนค่ะ นี่ ขอกินสักวันน่ะมันแซ่บทุกคน แบบเบลตุ๋นหมูอ่ะ มันเปื่อยไปยันกระดูกเลยนะทุกคน หม้อแรงดันอ่ะมันเลิศมาก พี่เตยก็มาตอนที่เบลกินอิ่มแล้ว พอเพิ่นกินอิ่มแล้วก็นั่งเม้ามอยกันนิดนึงนะคะ แล้วก็แยกกลับบ้าน เพราะหลานเบลก็จะต้องไปโรงเรียน เพราะเอกชน รัฐบาลเพิ่นเปิดโรงเรียนแล้วเด้แถวบ้านเบล แต่ว่าโรงเรียนพี่อดินน่ะยังไม่เปิด พอพี่เตยกลับบ้านเบลก็ล้างถ้วยล้างจาน แล้ววันนี้ก็หั่นหมูด้วย นอนประมาณตี 2 นะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ